สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการจัดโปรแกรมการออกกำลังกายสำหรับวัยผู้ใหญ่นะครับ มาเริ่มรู้จักวัยผู้ใหญ่กันก่อนนะครับ วัยผู้ใหญ่หมายถึงบุคคลที่มีช่วงอายุ 20-59 ปี แบ่งออกเป็น 2 ช่วงวัย คือวัยผู้ใหญ่ตอนต้นและวัยกลางคนนะครับ สิ่งที่วัยผู้ใหญ่แตกต่างจากวัยอื่นๆ นั่นก็คือ ในด้านของร่างกายนั้นจะมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่และมีความสมบูรณ์มากกว่าวัยอื่นๆ กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อมีการพัฒนาอย่างเต็มที่ แต่เมื่อเข้าสู่วัยกลางคน ก็จะเริ่มมีความเสื่อมถอยของร่างกาย หลักการในการจัดโปรแกรมการออกกำลังกายสำหรับวัยผู้ใหญ่นะครับ ในการจัดโปรแกรมการออกกำลังกายสำหรับวัยผู้ใหญ่นั้น ควรต้องคำนึงถึงสภาพร่างกายของผู้ที่ได้รับโปรแกรมเป็นสำคัญ เพราะในวัยผู้ใหญ่ร่างกายเริ่มอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด แนะนำให้ทำกิจกรรมที่เน้นความเพลิดเพลินเล่นได้สม่ำเสมอ ข้อควรระวังคือก่อนออกกำลังกายทุกครั้ง ต้องมีการวอร์มกล้ามเนื้อก่อน ไม่ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนก็ตาม เพื่อให้ร่างกายเกิดการยืดหยุ่น เพื่อให้ออกกำลังกายเกิดประโยชน์และเข้าที่มากที่สุด และระวังเรื่องการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ เพราะวัยนี้ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อลดลง โปรแกรมการออกกำลังกายสำหรับวัยผู้ใหญ่นะครับ ในวัยผู้ใหญ่ควรออกกำลังกายระดับปานกลางไปถึงหนัก และมีการออกกำลังกายแบบแอโรบิกควบคู่ไปด้วยอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ เช่น การวิ่งจ็อกกิ้ง เป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ ช่วยในการลดน้ำหนัก ทำอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน ทำ 5 วันต่อสัปดาห์ ปั่นจักรยาน ช่วยให้ระบบหัวใจและระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้น ช่วยให้ฟื้นฟูร่างกายได้เร็วขึ้น ทำอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน ทำ 5 วันต่อสัปดาห์ การว่ายน้ำ ช่วยให้ระบบหัวใจและระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น ช่วยเผาผลาญไขมัน ลดน้ำหนัก และช่วยถนอมข้อต่อ ไม่เกิดแรงกระแทก ทำอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน ทำ 5 วันต่อสัปดาห์ การทำท่ากายบริหารทำให้เกิดความคล่องแคล่ว ทรงตัวดี และมีความยืดหยุ่นตัวที่ดี ทำอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน ทำ 5 วันต่อสัปดาห์ การเต้นแอโรบิกทำให้ระบบหัวใจและระบบไหลเวียนเลือดแข็งแรง ลดระดับน้ำตาลในเลือด และเพิ่มไขมันดี ทำอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน ทำ 5 วันต่อสัปดาห์